วางแผนไม่เป็นเลือกลงทุนไม่ถูก ไม่มีเวลาตามข่าว แต่ก็สามารถลงทุนเก็บเงินได้ถ้าคุณมีแอป WealthPlus จาก K Plus ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะครับ ได้วางแผนการลงทุนกันแล้วหรือยังอ่าหลายคนก็จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเอ้ยอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องลงทุนยังไง เลือกกองทุนแบบไหน หรือจะวางแผนยังไงดี จะบอกว่าวันนี้แอป WealthPlus จาก K Plus สามารถช่วยคุณในการวางแผนการลงทุนได้ แม้คุณจะเป็นมือใหม่ ไม่มีประสบการณ์ และอาจจะไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนครับ แต่ละคนมีเป้าหมายการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อยากได้บ้าน บางคนก็อยากจะเก็บเงินไปเพื่อท่องเที่ยว บางคนก็อยากจะเอาไปซื้อรถ บางคนก็อยากจะเอาไปเปิดธุรกิจทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เมื่อมีวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกัน มีความฝันที่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องวางแผนการลงทุนที่ไม่เหมือนกันครับ เราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าแผนการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นระยะไหน โดยปกติแล้วเนี่ยระยะการลงทุนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ระยะด้วยกันนะครับ ก็คือระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวครับเป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายการลงทุนระยะสั้นไม่เกิน สาม ปี เช่น เก็บเงินท่องเที่ยว อยากจะเอาไปซื้อของ อยากจะให้เป็นของขวัญเพื่อนคนรักเป็นต้นนะครับ การลงทุนระยะสั้นไม่เกิน สาม ปีนะครับ จะเหมาะกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ มีความปลอดภัยสูง เป็นการลงทุนระยะสั้นครับ การลงทุนระยะกลางใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงเจ็ด ปี เช่น การเก็บเงินไปเรียนต่อต่างประเทศ เก็บเงินดาวน์บ้าน อันนี้ถือเป็นเป้าหมายการลงทุนระยะกลางนะครับและเป้าหมายการลงทุนแบบสุดท้ายนะครับ เป้าหมายระยะยาวใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี ซึ่งถ้ามีระยะเวลายาวนานแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เนื่องด้วย nature ของมันเองเนี่ยก็คือระยะยาวนะครับ มันจะสามารถชดเชยกับความเสี่ยงที่เราจะต้องได้รับได้ เป้าหมายระยะยาวเนี่ยเหมาะกับเป้าหมายเช่นการเก็บเงินล้านบาทแรก หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่เอาไว้สำหรับเกษียณอายุเมื่อรู้จักเป้าหมายระยะเวลาการลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วนะครับ เราจะมารู้จักเป้าหมายการลงทุนในมุมของความเสี่ยงกันบ้างนะครับ ซึ่งในมุมของความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด ระดับด้วยกันนะฮะ ระดับที่หนึ่งจะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ แล้วก็จะไล่ไปถึงระดับที่แปด ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นกองทุนรวมตลาดเงินที่ลงทุนเฉพาะในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะให้ผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้มาก แต่อาจจะไม่ได้มีความเสี่ยง หรือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ อันดับที่สองนะครับจะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินที่ลงทุนในประเทศบางส่วน แล้วก็มีการลงทุนในต่างประเทศบางส่วนนะครับ อันดับที่สามเนี่ยจะเป็นกองทุนรวมประเภทพันธบัตรรัฐบาลอันดับที่สี่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยเป็นกองทุนรวมผสม อาจจะเป็นกองทุนรวมผสมกันระหว่างตราสารหนี้กับหุ้น หุ้นกับกองทุนอสังหาเป็นต้นนะครับ อันดับที่หกเนี่ยจะถือเป็นกองทุนรวมตราสารทุน ซึ่งเน้นลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะ อันดับที่เจ็ดเป็นกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่เป็นตราสารทุน ตราสารหนี้ หรืออาจจะมีการลงทุนในหมวดที่เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ากองทุน Infrastructure Fund นะครับ และความเสี่ยงอันดับที่แปดนะครับ จะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ทองคำ หรือแม้แต่ บิตคอยน์ ครับ พอเราแบ่งความเสี่ยงเป็น แปด ประเภทเนี่ยนะครับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยของเงินลงทุนสูงนะครับแต่ผลตอบแทนก็จะน้อยเช่นกัน ส่วนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความปลอดภัยของเงินลงทุนมาก แต่ให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาวครับแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะเอายังไงกันดีครับเราจะเลือกลงทุนกองทุนยังไงดี อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกที่ทุกคนต้องเผชิญในการลงทุนนะครับแล้วยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะยิ่งงงเลยว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยฉันจะต้องลงทุนอะไรดี ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ WealthPlus จะช่วยคุณได้ครับ WealthPlus เนี่ยคือบริการช่วยวางแผนการลงทุนนะครับที่อยู่ใน K Plus นะเขาเนี่ยทำหน้าที่เลือกกองทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายการลงทุนของตัวเราเอง โดยที่เราเองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ในการลงทุนมาก่อนเลยนะครับ WealthPlus จะช่วยเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของคุณและระยะเวลาที่คุณต้องการที่จะลงทุนครับเหมาะกับนักลงทุนที่เป็นมือใหม่นะครับโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่ามือใหม่เนี่ยมักจะอยากจะเริ่มต้นลงทุน แต่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีความรู้มากนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเลือกลงทุนกองทุนอะไรดีได้ WealthPlus มาช่วยรอบนี้ก็จะทำให้การเริ่มต้นลงทุนเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายขึ้นนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งของ WealthPlus ก็คือว่าถ้าเราอยากจะลงทุนเองเนี่ยแม้ว่าเราจะมีความรู้แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์แต่เราไม่มีเวลา WealthPlus ก็สามารถจะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้สำหรับคนที่ไม่อยากติดตามการลงทุน แล้วก็ไม่มีเวลามานั่งตามข่าวนะครับการสร้างแผนการลงทุนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผ่านแอป K Plus ด้วยการกดแค่ไม่กี่ครั้งนะครับก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในแอปของ WealthPlus ได้แล้วนะครับมาดูตัวอย่างการสร้างแผนการลงทุนของ WealthPlus กันบ้างนะครับขั้นแรกเนี่ยให้เรากดเข้าไปในแอปของ K Plus ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยข้างล่างของแอป K Plus เลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเห็นไอคอนที่เขียนว่า WealthPlus นะครับเราก็กดเข้าไปในไอคอนตัวนั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดลงทุนนะครับเพื่อที่จะหาเป้าหมายของการลงทุนนะครับว่าเป้าหมายแบบไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับเรานะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะลงทุนเพื่ออะไร ลงทุนเพื่อเก็บเงินก้อน ลงทุนเพื่อความมั่งคั่ง ลงทุนเพื่อท่องเที่ยว ลงทุนเพื่อการเกษียณ ก็จะมีเป้าหมายให้เลือกหลายอย่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อแผนการลงทุนนะครับ ใส่จำนวนเงินเป้าหมาย แล้วก็เงินลงทุนครั้งแรก แล้วก็เงินลงทุนรายเดือนเข้าไปในระบบนะครับ พอใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยแอป WealthPlus เนี่ยก็จะเลือกกองทุนแล้วก็คำนวณให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับว่าเราจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ แล้วเราจะต้องลงทุนยังไงบ้าง เพื่อให้เราเหมาะสมกับเป้าหมาย แล้วก็ระยะเวลาของเราที่เราต้องการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยพอเราได้แผนการลงทุนมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้ด้วยว่าเออแผนการลงทุนของเราเป็นยังไงบ้าง ไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนได้เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของเรานะครับเรารู้สึกว่าแผนการลงทุนครั้งนี้เฮ้ยมันอาจจะเสี่ยงน้อยไป หรือผลตอบแทนที่ได้มันไม่เร้าใจ เราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนอย่างที่เราต้องการนะครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เราปรับแผนการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนคาดหวังที่สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือมันก็จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราโอเคเราพอใจแล้วกับแผนการลงทุนของ WealthPlus ในรอบนี้นะเราก็สามารถที่จะกดเพื่อเปิดบัญชีลงทุนกับ WealthPlus ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าการลงทุนกับ WealthPlus เนี่ยสามารถที่จะทำผ่านออนไลน์ได้เกือบจะทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยมันก็เป็น บริการที่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับสำหรับคนที่มีแอป K Plus อยู่ในมือถือเนี่ยก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลย จุดเด่นของแอป Wealth Plus เองเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยคือเรื่องการเลือกลงทุนรายเดือนแบบอัตโนมัติ หรือว่าที่เราเรียกว่า ดี ซี เอ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราลงทุนเนี่ยเราอาจจะลืมลงทุนบ้าง หรือบางทีก็ไม่ได้เก็บเงินไว้ลงทุนบ้าง ฟังก์ชันลงทุนอัตโนมัติที่ลงทุนเพิ่มให้ทุกเดือนเนี่ยจะช่วยให้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีวินัยการลงทุน แล้วก็สามารถที่จะลงทุนอย่างต่อเนื่องทุกเดือนได้ อันนี้เป็นจุดดีข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเองเนี่ยก็คือเป็นการปรับสัดส่วนการลงทุนให้ทุกๆสามเดือนนะครับ สิ่งนี้เองเนี่ยทำให้ผมมั่นใจได้เลยว่าพอร์ตการลงทุนของผมเองเนี่ยมันจะไม่ล้าสมัยนะ มันจะเป็นพอร์ตการลงทุนที่มีการปรับตัวเสมอ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ตลาดในปัจจุบันนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือแอป Wealth Plus เนี่ยเขามีระบบป้องกันความเสี่ยงนะครับ ไม่ให้เรามีผลตอบแทนติดลบมากเกินไปจากจุดที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เรียกได้ว่าถ้ามีการผันผวนของตลาดอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ Wealth Plus ก็จะมีระบบป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อที่ดีที่สุดของ Wealth Plus เลยก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเงินก้อนครับ สามารถที่จะลงทุนได้เนี่ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็การลงทุนรายเดือนเนี่ยก็เริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาท ก็สามารถใช้ฟังก์ชันใช้ประโยชน์จากแอป Wealth Plus ได้แล้วครับแอป Wealth Plus นะครับถือเป็นแอปที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่ง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนเยอะมาก ไม่ต้องมีประสบการณ์เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลามากในการติดตามพอร์ตการลงทุนนะครับ เรียกได้ว่าสามารถลงทุนได้หลากหลายแผนหลากหลายความต้องการตามเป้าหมายระยะยาวระยะสั้นระยะกลางในการลงทุนของเราทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปใช้ดูนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการลงทุนของทุกคนทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้อย่างที่ตัวเองต้องการครับ